สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็ข่าวนะในวงการสงฆ์ นะของพระของภิกษุเนี่ย มันก็สร้างแรงสั่นสะเทือนนะพอสมควรนะครับนะตามที่ผมเห็นในข่าว โดยเฉพาะการวิพากษ์วิจารณ์นะครับที่ผมไปอ่านพบนะในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะจากชาวบ้านฆราวาสเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็เขย่าวงการสงฆ์อยู่เหมือนกันนะวงการของพระเหลือง นะของภิกษุเนี่ย เพราะว่ามันทำให้ชาวบ้านฆราวาส ส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าจะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปนะครับ เกิดความรู้สึกไม่ค่อยดีนะกับภิกษุ ที่สร้างเรื่องสร้างราวนะถึงขั้น ปาราชิก นะ แล้วก็บางท่านก็เป็นอรัชชีเพราะปกปิดนะปาราชิก ปกปิดอาบัติ บางท่านก็ มันมีหลักฐานแสดงให้เห็นนะถึงการปกปิดและการโกหกนะซึ่ง ถ้าเราทราบนะจากคำสอนพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้ากล่าวสอนไว้นะว่าบุคคลใดที่โกหกเนี่ย ความชั่วอื่นนะที่จะทำเนี่ย มันก็ ปฏิเสธไม่ได้พูดง่ายๆคือบุคคลที่โกหกได้ก็สามารถทำชั่วได้นะ นี่แหละครับคือความที่รู้สึกสำหรับชาวบ้านฆราวาสนะว่ามันเกิดความเสื่อม นะในพุทธศาสนาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ความรู้สึกความเข้าใจแบบนั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องสักทีเดียวนะซึ่งผมก็ได้พูดมาในหลายคลิปละว่าจริงๆเนี่ย มันเป็นความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนนะตั้งแต่แรกของชาวบ้านฆราวาสที่ฝากคำสอนพระพุทธเจ้านะฝากพุทธศาสนาไว้กับ นักบวช ไว้กับภิกษุ ไว้กับพระ ไว้กับพระเหลืองนะซึ่งจริงๆแล้วเป็นความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนตั้งแต่แรก ในขณะนั้นเองเนี่ยนะผู้ที่ไปฝาก พุทธศาสนาคำสอนพระพุทธเจ้านะไว้กับภิกษุ นักบวช แต่ตนเองเนี่ยนะกลับไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำไป เพราะอะไรครับเพราะว่า ศีลห้าตนเองก็ยังขาดอยู่นะยังทะลุยังด่างพร้อยอยู่ นะศีลก็ไม่บริสุทธิ์นะ ศีลตนเองก็ไม่บริสุทธิ์แต่ก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ภิกษุ นะที่ศีลไม่บริสุทธิ์ นะที่ศีลขาดทะลุนะถึงขั้นปาราชิกเป็นอรัชชี ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันก็คือหลักการคล้ายๆกันนะสำหรับชาวบ้านฆราวาสที่ศีลห้า ไม่บริสุทธิ์คือศีลห้าขาด ยังฆ่าสัตว์อยู่ นะยัง ลักทรัพย์ประพฤติทุจริต นะครับ ประพฤติผิดในกาม นะยังโกหก นะยังทำสติให้เสียไปนะด้วยการเสพนะยาเสพติดหรือว่าเครื่องดื่มมึนเมาทั้งหลาย มันชาวบ้านฆราวาสเนี่ยที่ไปติเตียนนะครับในวงการสงฆ์นะต่อให้ภิกษุนั้นเป็นภิกษุที่ ปาราชิกนะเป็นอรัชชีเนี่ยแต่เกิดว่าชาวบ้านฆราวาสที่ศีลตัวเองยังไม่บริสุทธิ์นะศีลตัวเองก็ยังขาดอยู่ ยังด่างพร้อยอยู่ยังทะลุอยู่เนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างกัน ถ้าชาวบ้านฆราวาสนั้นเนี่ยมีสติรู้ตัวว่า เอ๊ะทำไม เราถึงรักษาศีลห้า ให้บริสุทธิ์ไม่ได้ ทำไมตัวเราถึง ศีลห้ายังขาดอยู่ ยังทะลุยังด่างพร้อยอยู่ มันภิกษุปุถุชนเหล่านั้นก็เช่นเดียวกัน นะไปบวชถึงแม้จะ โกนผมโกนคิ้ว นุ่งผ้ากาสาวพัส นะธงชัยพระอรหันต์ก็ตาม แต่ภิกษุเหล่านั้นเนี่ยนะที่ศีล227นะเกิดการขาด บางท่านเนี่ยถึงขั้นปาราชิกนะครับ หลังจากนั้นมาก็ปกปิดแล้วก็โกหก นะถึงการปาราชิกนั้นนะครับ กลายเป็นอรัชชีไปเนี่ยก็มาจาก เหตุผลเดียวกันนะครับชาวบ้านฆราวาสนะที่ศีลห้าขาด ทะลุด่างพร้อยเหตุผลเดียวกัน ก็คือความพ่ายแพ้แก่อำนาจของกิเลสตัณหา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ชาวบ้านฆราวาสที่ศีลห้านะครับยังไม่บริสุทธิ์สะอาดเนี่ย แล้วเที่ยววิพากษ์วิจารณ์นะครับในวงการสงฆ์ ในภิกษุซึ่งปาราชิกกันอย่างสนุกสนานนะครับเพลินปากนะมันปากเนี่ย มันก็มีโทษไปด้วยนะ แปลว่าตนเองก็ศีลไม่ได้บริสุทธิ์สะอาด นะตัวเองบางทียังทำผิดศีลห้าอยู่ นะยังโกหกเขาอยู่ก็มี นะในการประกอบอาชีพการงานในการทำกิจการงานทั้งหลาย นะยังมีโลกหลายใบประพฤติผิดในกามอยู่ก็มี ยังประพฤติทุจริตคอร์รัปชันนะครับในการลักทรัพย์เขาก็มี นะครับการทำสติให้เสียไปต่างๆก็มีอยู่ เพราะฉะนั้น สำหรับชาวบ้านฆราวาสนะครับที่ไปติติงนะครับพระ ภิกษุนะซึ่งทุศีลผิดศีลเนี่ยจริงๆแล้ว ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะว่าผมมองว่ามันมีโทษนะมากกว่ามีคุณ นะครับ แต่เราจะพูดเป็นคติได้ นะแต่ว่าเราอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์แบบคะนองปาก นะต้องถามตัวเองก่อนนะว่าตัวเองเนี่ยศีลห้าบริสุทธิ์แล้วหรือยัง ศีลห้าตัวเอง นะครับยังขาดอยู่หรือเปล่าศีลห้าตัวเองยังทะลุยังด่างพร้อยอยู่หรือเปล่า นะถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ย ก็หลีกเลี่ยงนะการวิพากษ์วิจารณ์นะครับในวงการสงฆ์ นะซึ่งมีภิกษุนะที่ ละเมิดนะพระธรรมวินัยนะถึงขั้นปาราชิก นะถึงขั้นที่ เขาเรียกว่า ผิดวินัยร้ายแรงนะหรือว่าถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นทุศีลเป็นอรัชชีไปนะ อันนี้ก็เป็นการเตือนกันนะสำหรับทั้ง พระทั้งภิกษุแล้วก็ทั้ง ชาวบ้านฆราวาสนะว่าก็อย่าไปติเตียนซึ่งกันและกันนะสำหรับคนที่ศีลไม่บริสุทธิ์เนี่ย สุดท้ายมันติเตียนกันไปติเตียนกันมาเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ศีลไม่บริสุทธิ์นะทั้งพระทั้งชาวบ้านต่างก็ศีลไม่บริสุทธิ์ไม่มีศีล ศีลขาดศีลทะลุศีลด่างพร้อยเนี่ย ก็ติกันไปติกันมาด่ากันไปด่ากันมานะก็กลายเป็นต่างก็ล้วนมีแต่ความหม่นหมองเศร้าหมองนะมีแต่ทำให้พุทธศาสนาเนี่ยมันเสื่อมลง ทั้งที่พุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้เสื่อม นะคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้เสื่อมไม่มีเสื่อมเพราะว่าพระสัทธรรมแท้ความจริงก็มีอยู่ อริยสัจสี่มีอยู่ อริยสัจธรรมมีอยู่มรรคผลนิพพานมีอยู่ตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วด้วยซ้ำไป นะพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้คือมาค้นพบแล้วก็มาประกาศเอาไว้ แล้วมอบไว้กับพุทธบริษัททั้งสี่ นะขีดเส้นใต้นะพุทธบริษัททั้งสี่ คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาไม่ได้มอบไว้เฉพาะ กลุ่มบุคคลใดกลุ่มบุคคลหนึ่งเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรฝากพุทธศาสนาไว้กับกลุ่มบุคคลใดกลุ่มบุคคลหนึ่ง ใครที่เคยฝากไว้อย่างเงี้ยแล้วตัวเองไม่รักษาศีลห้าให้ดี นะเป็นชาวบ้านฆราวาสนะจะไปฝากไว้กับภิกษุไปฝากไว้กับพระแต่ตัวเองกลับไม่ประพฤติปฏิบัติรักษาศีลห้าให้ดีนะแล้วพอเกิดเรื่องราวเฉาโฉในวงการสงฆ์เนี่ย ก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ทั้งนี้ศีลห้าตัวเองก็ยังขาดอยู่ยังทะลุยังด่างพร้อยอยู่อย่างเงี้ยไม่ดี เพราะมันจะทำให้เกิดความหม่นหมองเศร้าหมองนะทั้งพระ ทั้งชาวบ้านที่ไม่มีศีลต่างก็ล้วนแต่หม่นหมองเศร้าหมองไม่เกิดประโยชน์นะกับพุทธศาสนา ทั้งที่พุทธศาสนาเนี่ย ก็มีความบริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ตลอดเวลานะ พระสัทธรรมแท้เนี่ย นะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แท้เนี่ยก็มีความบริสุทธิ์สะอาดอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าบุคคลผู้ทุศีลเนี่ยเข้าไม่ถึง นะพอเข้าไม่ถึง นะต่างก็ติเตียนซึ่งกันและกันของผู้ทุศีลผู้ที่ศีลขาดด้วยกันทั้ง พระทั้งโยมนะทั้ง นักบวชนะทั้งฆราวาสนะที่ไม่มีศีลก็ติเตียนกันเอง นะไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ แต่เราสามารถนำกรณีศึกษาเนี่ย ของการทุศีลผิดศีลเนี่ย มาเป็นอุทาหรณ์ว่า ผู้ที่ไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมนะไม่เจริญสติปัฏฐาน4นะครับ ก็ล้วนพ่ายแพ้แก่อำนาจกิเลสตัณหา ไม่ว่าพระไม่ว่าโยมนะไม่ว่าภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยนะถ้าไม่เจริญสติปัฏฐาน4เนี่ย ก็พ่ายแพ้แก่อำนาจกิเลสตัณหา นะก็สามารถจะเป็นผู้ทุศีลได้ เป็นผู้ที่มีศีลไม่บริสุทธิ์สะอาดนะเป็นผู้ที่ ศีลขาดนะศีลทะลุด่างพร้อยได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้เราก็มาพูดถึงข่าวในขณะนี้แล้วกันนะก็เป็นการเตือนกันว่าเพราะข่าวสำหรับชาวบ้านฆราวาสที่ทุศีลเนี่ยอันนี้เราเห็นกันอยู่ทั่วๆไปอยู่แล้วนะแต่ว่า ชาวพุทธเราอะนะไปโฟกัสที่นักบวชไปโฟกัสที่พระที่ภิกษุ จึงมาเล่าสู่กันฟังเตือนกันนะว่าภิกษุใดเนี่ยนะครับ ที่เราออกบวชเนี่ยก็พึงรู้หน้าที่นะว่าออกบวชไปทำไมออกบวชไปก็คือนำคำสอนพระพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติ แล้วโดยเฉพาะความเคร่งครัดนะครับในพระธรรมวินัยเนี่ยสำคัญมาก นะถ้าเราอยู่ไม่ได้นะ ในศีล227นะเราผิด พระธรรมวินัยอยู่บ่อยๆ นะแล้วก็เริ่มผิดมากขึ้นมากขึ้นนะครับจนเรียกว่า เริ่มไม่มีความละอายแล้วก็เกรงกลัวนะต่อบาปกรรม ในการผิดพระธรรมวินัยเนี่ยนะผมก็ว่า ลาออกมาเป็นชาวบ้านฆราวาสรักษาศีลห้าน่าจะดีกว่า นะเพราะไม่งั้นแล้วการบวชพระมาเนี่ยมันก็กลายเป็นโมฆะบุรุษนะเป็นบุคคลที่มันไม่มีประโยชน์ไม่มีค่าอะไรเลย อาศัยผ้าเหลืองหากินอย่างเงี้ยเนาะ อาศัยผ้าเหลือง แต่ว่าตนเองไม่มีศีล ศาสนาพุทธนี่สำคัญนะครับคนที่ไม่มีศีลเนี่ย นะเราจะเรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้ที่ ประเสริฐก็ไม่ได้เป็นผู้ที่เจริญก็ไม่ได้ มันถึงมีคำว่าพระนะพระแปลว่าผู้ประเสริฐประเสริฐเพราะอะไรประเสริฐเพราะศีล นะเราจึงเรียกว่าอริยะอริยะแปลว่าผู้เจริญเจริญเพราะอะไรก็เจริญเพราะศีลนะ เพราะพระอริยะเนี่ยจึงเป็นนะผู้ เจริญที่ประเสริฐแล้วเนี่ยก็เพราะว่าศีลนั่นเองนะ อย่างขั้นต้นนะครับอย่างพระโสดาบันเนี่ย ก็มีเพียงศีลห้านี่แหละ นะที่บริสุทธิ์บริบูรณ์เนี่ยนะเราจึงเรียกว่าพระโสดาบัน นะก็แบบว่า ผู้ถึงกระแสพระนิพพาน นะเป็นผู้ประเสริฐเราก็เรียกว่าพระโสดาบัน นะเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นก็แบบว่าเป็นผู้เจริญแล้วนะมีศีลห้าเห็นไหมเพราะฉะนั้นในศาสนาพุทธนี้ถือว่าศีลเนี่ยสำคัญนะในเบื้องต้นเลยนะ ถ้าเกิดศีลไม่ดีแล้วเนี่ย เป็นพระไม่ได้นะศีลไม่ดีเนี่ยไปบวชเป็นภิกษุเนี่ยก็ ไม่สมควรนะ ก็จะกลายเป็นโมฆะบุรุษไปนะเพราะฉะนั้นผู้ที่จะไปบวชพระ อยู่ในผ้ากาสาวพัสนะนุ่งผ้ากาสาวพัสเนี่ยต้องพึงตระหนักไว้ดี นะต้องรักษาศีล ในพระธรรมวินัยให้ดีนะเพราะศีลนี่แหละเป็นเครื่องคุ้มครองภิกษุ นะเราถึงจะเหมาะกับคำว่าพระซึ่งแปลว่าผู้ประเสริฐนะครับมันบวชพระมาอย่าเป็นโมฆะบุรุษนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ